สวัสดีกับเช้าวันจันทร์นะคะ หลังจากทำงานบ้านเสร็จเนาะ ก็เดินไปซื้อของ นิดหน่อย เพื่อทำกับข้าวมื้อเที่ยง เสร็จแล้วก่อนจะเข้าบ้านเราก็ต้องแวะเข้าป่านิดนึง เข้ามานั่งพัก ฟังเสียง นก หลายๆชนิด วันนี้อากาศดี ไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมาก พักผ่อนสมอง ฟังเสียงเพลงจากธรรมชาติ ที่นั่งประจำของเราเลย โชคดีสำหรับวันทำงาน โชคดีสำหรับวันเริ่มต้นของสัปดาห์นะคะ สวัสดีค่ะ